กินต้ม
มากินข้าวปีใหม่ ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยเฮีย
จิ้มแจ่ว มันก็
เออไปได้ใช้น้ำปลาเนี่ย
จางทิพย์อยู่
อันนี้ก็จะกินเกมอย่างเดียวเลย
สองวันลูก มันปุ๊ด
จิ้มไก่นะน้ำพริก
บออันนี้น้ำจิ้มแจ่วเหมือนกัน
เออนั่นที่ปอตำมาลูก
ไหน
โอ้เถอะครับ
อันเนี้ย
เนี่ย
ใส่ ตักก่อน
ที่ปอตำมา
โอ้คนน้อยกินอันนี้
พี่คาแล้วนะมาต้อง
พอยังพอยัง
ต้ม
ไข่ทอดค่ะไหนเลย
ได้หมดแล้ว อะไรก็
เอาตับไข่ต้มเข้ามานี่อันนี้
2024
กลนก่อน
ที่ต้มอยู่ไหนปอ
นี่ไอ้คิน
ตาจิ้มตาจิ้ม
ตอนหลังวัน
กระตาต่ำ
อันนี้ย่าง
น้องกันดง
อย่าหัวปลาค่ะน่ะสดก็ปลา
ย่างอันเก่า
ก็หน้าฉันนี่แหละ
น้ำปลาไม่รู้ โอ้ไข่
นี่พักนี่เขาจะเอาย่างอย่างกินนะ เมี่ยงเนาะ
น้องใส่ไปแล้ว
สาม
จางก็ยังโอ้โห
นี่กับพักเขาครับสดๆ
ฮะ
เก้าอี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ตายมารีวิวครับ
ไอ้ขี้ลูก
โอ้
รีวิวกุ้งอ่ะ
ไปย่างกุ้งกันเดียวเนี่ยมาแล้วเด็กกันน่ะ
เนี่ย
เนี่ยตัวเบิ่มๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ครับ
อันนี้กุ้งเผาอันนี้อะไรฮะ
กุ้งต้ม
มันเหมือนกันยังไงเนี่ย
ผมพุกลุกนะ
เนี่ยเดี๋ยวจะมาแก้ให้ดูกันนะครับผม
เดี๋ยวมาแกะให้กิน
โอ้ยฮอนฮอนฮอน
จิ้งเด้งๆครับผม
โอ้ตาย สายจะโชว์
อ่ะซีฟู้ดอยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง แซ่บแซ่บ
โอ้
โอ้ย
ว้า
อร่อย
ไม่ได้แก้เปียกเอาเนี่ย
ฮอนฮอน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
กินข้าวแก้ว
ว้าว
โอ้
มันเยิ้มเยิ้ม แกอย่าได้เห็นเรากำนี่
ฮ้อนๆ
ฮอนแตก
นี่เหมือนที่กินกัน
สายยังโอ้
ล่างเกินเหมือนที่กินนะ
นี่มาเป็น
เป็นที่หลายกินก็
นี่
ช่องเห็น น้ำไก่
ไม่เลยนี่แล้วจานเดียว
ที่
จับที่กุ้ง
ผักต้ม
ต้ม
ทานให้อะไรอย่างนี้
น้ำแซ่นี่มันใจได้ก่อน
ได้ครับ
อย่าง
ที่เมี่ยงว่ะ
ได้อยู่ เอาไง
ล่างไปก่อน
เข้าเนี่ยเป็นยังมาแจ๊ะ
เอากุ้งอะ
ยังเข้าไหน
เข้าถุง
เอาติ๊กกี้บอกอะ
ร้อนด่า
เอาไหนมา นี่ก้าเอาไหนมาเข้าไหนมันจะได้อ้วนก้า
เออ
หัวควายแค่น่ะ
สวัสดีครับ
ไหน
เข้าหู
ว่ามันเจ๊ะเจ๊ะหาปั้นกูไม่ได้
ป้อนข้าวหง ป้อนข้าวหง
ปั้นเข้า
อันนี้มันเป็นข้าวเย็น
คนเดียวปั้นเข้า
มันจะมาปั๊บไปเนาะมาปั๊บ
ปั้นเข้า จะเลือ
อยู่หัวไกลแล้วนะ
ถึงบ้านดึกหนอหาคำหัว พ่อคนไป
บ้าน
ส่งท้าย ต้อนรับปีใหม่2025
ต่อไปเอาไปบ่ต้องมา
แหวนบ้าน
คนหลงปีใหม่ วันนี้กลับมาแลกของขวัญน้ำนะครับ
ถ้ามันดึกแล้วมันสั่งมาเลยนี่เองนะเอาเองนะ
เฮ้ย มาดูกับข้าวของเรา
มาได้ปิ้งเขาไปมั้ย เด็กนะแค่ก็เลย
แต่ว่าฮะเดี๋ยวก็ลง
แซ่บตา
ส่งท้ายเขา
นี่แหละ
วันที่31
มาคืนมาไทยมาคืนมา ต่อไปเป็นการจับรางวัลนะครับผม ปีใหม่2025
2,025
2025ครับผม เฮ้ย
เอาไปให้เจ๊เจ๊แล้วค่ะตายายทั้งหลาย
มาแล้วครับรางวัลของเรา ตอนนี้เขาได้รถเขาได้เพลง
ตัวได้ตัวได้
ฮะ
น้องอะไรนะไม้หรือเพลง
ต่อเพลงหน่อย แต่ไหมเนี่ยอ้วก็ได้ดังเลยแล้ว ต่อสาวสาวเพลง เป็นการจับรางวัลนะครับค่ำคืนนี้นะครับผม
ลำโพงกับวันนี้
เดี๋ยว เอาเดี๋ยว
นี่มันเงียบๆเนาะ
เอาไป เป็นการจับรางวัล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเป็นการ ควันหลงปีใหม่เดี๋ยวนี้วันที่1แล้ว
ครับอินเสิร์ตครับ
เออ
อินเสิร์ตครับอินเสิร์ต
เอาคนนี้
คนนี้ ยูทูบเบอร์อนาคต
เอาพอกันก็ได้
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวไปตับต่อ
เออเกิด
ไปหาแม่หาแม่
เนี่ย
อย่างเจ้าเนี่ยจับกระไดพี่นี่
เอาอะไรมา
เอาไหน
อันนี้แหละอันนี้มันก็
มันแล้วมันแล้ว
อ๋อถือไว้ ใครจับกันปอกกันจับกันล่ะ
เออจับก่อนเนาะจับก่อนก็ได้13นี่13ของแพ้
13ของ
สาม
13ของใครคะรู้อ่ะ13ของใคร
ฮะ
ของจีนของจีน
อ๋อ
อ๋อของจีน
ส่งมอบก่อนส่งมอบก่อนส่งมอบให้ลูกกัน
แม่นก็
อันนี้เอากับความได้เลยเนาะถ้าเลขนี้แล้วรับเลยเนาะ
<laughs>
ลูก
เอาถ่ายรูปส่งมอบ ให้รูปแล้วกัน
อ่ะฮัลโหลเฮีย
ผู้ส่งมอบเอาจริงคนแรกเลยเหรอ
<laughs>
ยังมืดไอเท
อ่า
แค่ได้ของกิน
ถูกแล้วแหละ13ของ
ตาแหละ
แม่
ตาได้ล่ะ
อ่า ตาได้
ตาได้
เออ
อ่า
ถูกต้องแล้ว เย้
ถูกมอบได้เนี่ย
โอ
หัว
<laughs>
เค
มอบถูก
โอเค
ต่อไปกับจินจับแหละ
ละ ต่อไป
เอาไปจินจับ นี่ก็จะไปหาของ
เอาจับดิอ่ะ
อย่าง
เลี้ยวกันไว้เนาะ
สี่เลขสี่
เบอร์4
พอเกินพัก
ข้างกับหลังน่ะ
เหลือคน
เออนี่
โอเค
พี่หมีน่ะเขียนที่นี่
พี่เบ๊ป่ะ
ในบนรถนี่เหรอ
<laughs> ของพี่เบ๊ป่ะ
ใครได้ จินเหรอ จินได้ของพี่เหรอ
<laughs>
ตายแล้วใครจะถ่ายรูปฉันเนี่ย
เอาให้
ขัดใจ ไปไหนอะหายไปไหน โอ้กินมา
อ๋อนี่ก็ได้1 2 3เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก็ได้
ไปพี่ใช่ไหม
โจ๊กเนี่ย
เปิดประตูมันออกมาไอเดียแน่นอน
กินโจ๊กเนี่ยกินแน่นอนละ
ไอเดียแน่นอน
เปิดแล้ว
ได้ของออกไหมอย่าง
ยกเลยไปกิน
เอ๊ะ
เอ๊ะ แฮม
แม่ผ่านแน่
โอ้
ได้
เออน่ะโจ๊กจี้ก็ได้เนาะให้ยายโจ๊กไปเลยเนี่ย
เชื่อมันประจำนะ
นะนะเอาบองไฟมา
กินกับใจเอาบอกเราไปเร็ว
มาพวกมาพวก
บอกไฟไหนอยู่ไหน
ใจเอาบอก
พกกะ
ไฟเย็นไฟเย็น
จุดจุดคือน้องความมันแล้ว
มาได้ของน้องพี่หมี
แฮมหมอบ
หมอบมา สุดมุนวุ่นวายมาก
แล้วเดี๋ยวของให้มันตัวโจ๊กอะยาย
แน่ บอก
เอาครั้งต่อไปของใครครับผม
โจ๊กแล้วเดี๋ยวโจ๊ก
อย่านะอย่านะเอาคิดไป
ก็จะมี
ไอเดียไปเอานี่มามันตีมยังไม่ตียุง
ไอ้เดียวมาแดง ขาแจมาจะอยู่เร็ว
จะหามาทบ
อยากจะได้ของเขา
จุดมาทบจุดมาทบ
เปิ้งเก่าวันนั้นบักกล้าเข้ามาแต่เนาะ
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลย
จุดนั่นแหละที่กำมันเนาะจุดเลย
น้องก็เลยบักกล้าเข้ามา
ที่กำมันละ ก็จุดเลยก็
ไฟอยู่ไหน
เร็วเร็ว แล้วไฟให้ไหนของขวัญให้ไหน
จุดเลย
มันเป็น แห้งมันดินี่ก็ไฟเย็น
เดี๋ยวนึกว่า
ไฟเย็นนะ
มันจะจี๊ดโคตรดังนะแม่น
เปิดประตู
ไอเดียเนาะแม่อุตส่าห์ออกตั้งหลังแล้วยังปล่อยให้มันออกมาอยู่อ่ะ
จี๊ดนะมันเป็นจี๊ด
จุดเลย ใช่
ไปไหนฮะ
แม่
พี่เมย์ รับหมอบ
ใช่
แฮมหมอบให้พี่เมย์
ใส่ขวดใส่ขวดน่ะ
เออกลัวแต่น้อง
ได้แล้วนะ1 2 3
คนแรกได้ของเราคุ้มขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคหรือยัง
บ่มีแผลไทยเลยเหรอ
เออเดี๋ยว
เบอร์เล็กหยัง
เออ
สามเลขสาม
ไปไหนเฮียมันไปยังมันกลัวยัง
เลข3
บอกว่าเดี๋ยว
ไปไหน
เก้าเก้าคนน่ะ
อยู่หน้ารถ
เออนั่นแหละ
ปิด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 ตัว
ตาเซิร์ชหมอบให้ยาย
ปิดประตู
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
หัวเต้นฮอนอ
ไอเดียจะเข้าไปตรงไหน
อ้าวต่อไปครับผม
ตาเซิร์ชหมอบให้ยาย
อ๋อจ้ะ
ของตาเซิร์ช
นี่แผล
หมอบไว้น้องเนี่ยหมอบ
ผมบอกเลยเอามาเลยเอาเลยเอาเลย
กำกาของตัว
เออ
เออขอบคุณค่ะ
ดาวเรียบร้อยแล้วเอาของเราอันน้องโจ๊กเลยเนาะ
อ้าวต่อไป กลับกล้องไว้กลับกล้องไว้
เดี๋ยว
นี่ของตัวเก่า
ไปอ้อมหลังบ้าน
รางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไปครับ
ได้ของตัวเก่าแต่เนาะ
<laughs> เอาไหมเหรอ
นี่มันซีดิ ไม่น่าจะแม่นเนี่ยไปซ้องเนี่ยมันก็นั่นน่ะ น่าจะแม่นแม่นก้อนมันก็อยู่ข้างของเซิร์นน่ะดีใช้ซอง
เอานะเออ
เออเดี๋ยวก่อยเปลี่ยนมาโจ๊กก่อนจะไปก่อนนี่เนี่ยหมูแฮมกับมาโจ๊กเลยกับนี่
เอาไป
จีนะ
เออแต่โจ๊กไข่ไหม
ผมเสร็จแล้วนี่อันนี้ โจ๊กไม่อีอ๋อถ้าได้ของตัวเก่าบอกเอาตีแหละ
ไปได้
เออก็จะเอาของตัวเก่ากะ
กะบอกกะบอกหู้ก็เดียวกันนึกว่าได้ของตัวเก่าก็เอาไปเลยนะ ได้อันเก่าแหม ถ้าได้อันเก่ากับ เจ็ด
เบอร์7ครับเบอร์7 อ่ะเนาะ
อุงอิง
อ่า
อันนี้เอาพ่วงได้หน่อย
เออ ลองทายไปรวดๆยาวๆไปเลยอ่ะ โอเค ถ่าย สองซ้ำไป
แล้วกับหมูแฮมมาจับเหียตะกี้หมูแฮมข้ามหมูแฮม
เออเอา
หมูแฮมแล้วกับปีเขาข้ามตะกี้ก็ข้ามไว้
ไอ้ที่ทีแน่แล้วของพี่เจ๊แน่
ที่สอง
12ครับ
ที่สองสอง
เอาไว้
รอบเลย
สอง
ได้สอง
โอเคแล้ว
ได้สอง
ว่า12 12มา2
สองของยายสี
ของยายศีล
อะไรครับอะไรนะ
ยายศีล
มายายสี
บอทายกันได้เอาไป เลยไอ้สินจกแล้ว จกแล้ว
ยายศีลนะ
ต่อไปพี่
เรียบร้อยจกเส้นเตียวไว้ท่าแล้ว
เออ แต่ก็อะไรวะ
ต่อไปครับเบอร์
เออ
เก้า
แต่ลงหน้าก็หา
9ครับ
เอาแล้วได้เบอร์หนึ่งแล้วถ้าตีได้เบอร์หนึ่งแล้ว
อันนะ ขนมมันไหน
ขนม
หมูเหรอแหลกแหลก
ของใครน่ะ
โอเค
หายตัวแหละ
ไหวปะแล้วใครจะมาจับตอน
ของหาย
หายเอาหาย
อ๋อของน้องไฮ
เจ้าอองจะมอบแล้วเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ของน้องไฮค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้พอแม่ว่ะ
ไว้อ่ะน้อง
นี่การจับกัน
อ่ะ <laughs>
นี่ก็ให้เอาไปค่ะแม่ไป
ก็เป็นคนกำออกไว้
ของป้อ
เบอร์ต่อไป
ของป้อ
<laughs>
อ้าวหยิบ
ป้อ แม่
ของเมาก็ได้กัน
เอาแล้วนะ
เออเลย
แม่กับจับกันป่อเหรอ
แม่จับกะ
แม่กับจับ
จับแบนป่อ
ป่อได้ของแม่
เดินไปแล้วอ่ะ
ของแม่ไปละ บอ
รางวัลที่ออก
ห้า
เบอร์5อ้าวใคร ไอเดีย
เอ้ยมาท้องไหนได้ของเฉลี่ยก้านี่
นี่แหละ
ครับ โอเคไปเลย เดี๋ยวว่าแมว
ให้ลูกกันนี่ของ
เลขต่อไปครับเลขต่อไปครับ
ของแม่16
โจ๊กแอม
ไหน
แม่ได้ของแม่แน่ไปกัน
ได้ของแม่
เออแล้ว
บาท
ของคนเบอร์อย่างน่ะ
ชุดก่อนเลยนี่ ยาย พูดมาแล้วแหละ
โอเค
โจ๊กต่อ
แม่โจ๊กต่อ นี่ของแม่แหละ
เอ้เราเลย
แม่เอาหนึ่งเลยสีเขียว
แน่เหรอ
ตีอะไรก็ผมจับของขวัญ
เบอร์7
เบอร์7
ตีเจ้าของขวัญเนี่ยกี่เลย
เบอร์7ของใคร
ของพี่นะมันชื่อเพลงอย่าง
เสียงเบรกกราว
เบอร์7
ฮะ
ของพี่อุ๋งจ้าไปแล้วใส่ที่เก้าก็ได้ใส่
มันบอกเข้า
ยกไหม
แม่เอา ยกไหม
เดือดเลย
แลกได้แลกได้ เอาคุณอ่ะเอาหลายๆเดี๋ยวเพียนะน้ำแข็งนะ ไม่หลวงโทรหาไม่หลวง
พี่เจ้งรถ
เฮ้ยมาเดี๋ยวนี้จะได้ก็จับไป ตะกี้ได้เบอร์7ของแพ้ ทำไม อันนี้อยากจะเขียวๆนี่
<laughs>
สองอันน่ะคุ้มขนาด
หมูจับหรือยัง
จับแล้ว
จับเราไป เออออกมาบอกแม่
แก๊สประจานเลยเด้อ
ป้าแม่ต่อยนะ
พี่ดีนะ
ตัวจับแล้ว
เบอร์ที่ได้
เบอร์ที่ได้นี่แน่
ซื้อมาไปแล้วไข่
เบอร์
เบอร์ 6
6 ของใครเบอร์6
เอ็ม
ออร์แกนิกเย้
เหลือจกแหละ
เอาไว้ดิเบียร์นะ
เดี๋ยวจะย่างก่อนไปเอาเลยจะย่างก่อน
โอเค
เอาพีเอฟโจ๊ก
พอหยุดก่อนหยุดก่อน
พักกันไว้เลย
พักก่อนพักก่อนไปเอาน้ำแข็ง
พักครึ่งพักครึ่ง
พักครึ่งพัก
พักครึ่งพักครึ่ง
พักครึ่งก็แหละ
อันนี้ของพ่อ
บตันแล้ว
โอ้รางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่ยังอยู่ครับผม
ตันไงยังไม่ได้น่ะ
เพิ่นบ่เอา แล้วบ่เอาเพิ่นบ่เอาปีนี้บ่ต้องห่วง
เดี๋ยว
เจอล้างจานเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาคนใหญ่แล้วอุ้มอย่างอยู่
เอ๊ะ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 
เลย ทุกคนต้องแก๊ส
จะแก้แล้วนะ
เลย
แม่มาแก้เลยได้ไอ้อย่างนี้
อาหารการกินพัดเหรอ
บ่ล่างได้ขนม แน่น
อ่ะ
ย่อย่อย่อ
เอา มือก็บอกไม่นะกลัว
บรรยากาศต้อนรับปีใหม่ปี 2025 ครับผม
โอ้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 
กลับมันเดียวกัน
กลับนี่กลับ
บสว่างเลยอ่ะ
มือตื้อ
ไปต่อไปเป็นของ 14
14ได้สตังค์อะได้สตังค์
โอเค
พี่เจดา
เอาเจได้จบไปแล้วนี่
เจดาจบแล้วไข่จบก่อนจบ
สาว
จบไปแล้ว
จกแล้ว
เจได้จบไปแล้ว
เออว่ะแล้วไข่อ่ะ
ใครจะจกอ่ะ
ที่แถวไม่ได้จก
ใครยังไม่ได้จกเจ้า
มาได้ตัวก็
มาเปิดก่อนดีกว่า
สลีไป พี่หันหน้าไปดีกว่าหันหน้า
ได้ของเปิดเตอ
เรามีไฟด้วยมีไฟไหมไฟด้วย พี่ก็ได้
ได้ของเปิดแน่สิ
ชอบสีชมพู
ว่า17
ได้เบอร์หนึ่ง
เอาแม่มา
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งของแม่
อ้าวแม่จก
มอบมอบอุ้ยแดนใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกล้องปิ๋วละ
ใครรู้เหมือนกันหน่อย
เหลียงนั่นหมอนะ
เบอร์ต่อไปครับผม
ของใครของอันซ่อนกันเลยกะเออ
แปด
ของก้อน
เบอร์8สกอตก็
ม้วนซับ
ยายมอนได้ไปแล้วนะ เออบ่ได้เดี๋ยวเออ
ได้ตัว
อันนั้นของที่ดีว่ะเอาของยายมอนหมอบที่ดีว่ะ
ไป
ยายมอนได้ของแม่ว่ะจะของไอเดีย
ไอเดีย
เอาก็จกเลย
ก็จก
ได้อย่างนะ
เคไปเลย
15
นี่
ไหน15บะหมี่มาดิ
นี่นี่
อันนี้
นี่นี่นี่
ได้ปีแล้วก็ได้ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ว้าว
โอเค
ยังไม่ได้เดี๋ยว
แม่นแล้วอัน
เดี๋ยวพูดล้อเดี๋ยวพูดให้มัน
เรือไหน
อันสุดท้ายแล้ว
เรือของพี่เติ้ล แม่นตัวก็ต้องสลับกันค่ะ
ตัวนี้มีอันเดียว
อ้าวทำไมมีใบเดียว
อ้าว
แล้วก็ถ้านั่นเป็นกาแฟใช่ไหมก็ไปให้พ้น
เบอร์ 10ได้เบอร์10อันนี้ไม่ได้เขียนลงก่ะ
นี่เดี๋ยว
นั่นเหมาสุด
ตัวก็เอานั่นเนี่ยของพี่เติ้ลแล้วพี่เติ้ลก็ของ
เออเอาเหมาสองอ่ะโอเคเอา
สลับกันเนี่ย
โอเคนะ จบเย้
พี่เปิดเลย
เรียกของเจ๊
ได้อย่างเยอะ
ได้สองว่ะ เฮ้ย เล่นอะไรคะ เล่นอะไรจ๊ะ
อันนี้63 บาท
โอ้กระต่ายตัวก้นน่ะลูก
อันนี้63
นี่กระต่ายตัวก้นน่ะ
กระเป๋านี่53 บาท
อันนี้มี